เมื่อวานนี้นะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะพลตำรวจเอกอาภาพรผู้กำกับสภ.ระแงะจังหวัดนราธิวาสค่ะได้รับแจ้งนะคะว่ามีเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ทหารค่ะชุดจรยุทธ์นะคะสังกัดกองร้อยทพสี่ห้าหนึ่งห้าค่ะที่บริเวณรอยต่อของบ้านกูจิงลือปะค่ะกับบ้านบาโงลูโบอาแนค่ะหมู่เจ็ดนะคะตำบลเฉลิมอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสทำให้มีเจ้าหน้าที่ทหารนะคะได้รับบาดเจ็บถึงสามนายจึงได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแต่เนื่องจากนะคะจุดเกิดเหตุสองข้างทางเป็นป่าเปลี่ยวเกรงว่าคนร้ายจะดักซุ่มทำร้ายเจ้าหน้าที่นะคะจึงจอดรถสังเกตการห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองร้อยเมตรด้วยกันค่ะจุดเกิดเหตุนะคะเป็นทางโค้งกลางถนนค่ะมีลักษณะเป็นท่อลอดแล้วก็เป็นจุดที่คนร้ายลักลอบวางระเบิดจนท่อลอดนะคะได้รับความเสียหายถนนถูกแรงระเบิดจนเป็นหลุมลึกค่ะประมาณหนึ่งเมตรกว้างสองเมตรด้วยกันค่ะต่อมาพลตำรวจตรีไมตรีค่ะได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะคะงดภารกิจเข้าตรวจสอบจุดเกิดเหตุพร้อมให้เจ้าหน้าที่ปิดกั้นการจราจรและก็ได้ขอกำลังสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่ทหารพรานกรมทหารพรานที่ สี่สิบห้า เพื่อเคลียร์พื้นที่ให้ปลอดภัยก่อนค่ะโดยคาดว่าวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะคะจะสามารถตรวจสอบจุดเกิดเหตุได้ค่ะส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจำนวนสามนายนะคะประกอบไปด้วยอาสาสมัครทหารพรานมนตรีกุลราชค่ะรู้สึกตัวดีแล้วก็มีอาการแน่นหน้าอกมีรอยสะเก็ดบริเวณมือข้างขวามีอาการช้ำบริเวณหัวเข่าข้างขวาค่ะแล้วก็นายกองสิงห์ค่ะมีแผลถลอกที่นิ้วชี้ข้างขวาแล้วก็มีอาการช้ำบริเวณมือข้างซ้ายแล้วก็คนที่สามค่ะนายนาราทิพย์สุขแก้วค่ะรู้สึกตัวแล้วก็มีแผลบริเวณศีรษะสามแผลที่มือข้างซ้ายนิ้วก้อยข้างซ้ายหักแน่นหน้าอกหูอื้อนะคะแล้วก็ถูกส่งตัวรักษาที่โรงพยาบาลระแงะเมื่อแพทย์ทำการปฐมพยาบาลในเบื้องต้นนะคะได้ส่งตัวรักษาต่อที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ต่อค่ะเบื้องต้นคาดนะคะว่าเป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบค่ะสร้างสถานการณ์ให้เกี่ยวโยงกับคดีตากใบที่กำลังจะหมดอายุความในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะ